ปรากฏการณ์ของคลื่นกล คลื่นกล คลื่นกลเป็นคลื่นที่ต้องการอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ สิ่งที่คลื่นนำไปด้วยพร้อมกับการเคลื่อนที่คือพลังงาน ส่วนประกอบของคลื่น ความยาวคลื่นหมายถึงระยะน้อยที่สุดระหว่างสองจุด ใช้สัญลักษณ์แลมบ์ดา มีหน่วยเป็นเมตร ความถี่ของคลื่น หมายถึงจำนวน หมายถึงจำนวนที่คลื่นผ่านจุดจุดหนึ่งในหนึ่งหน่วยเวลา คาบของคลื่น หมายถึงช่วงเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งความยาวคลื่น แอมพลิจูด หมายถึงขนาดของการกระจัดสูงสุด ระยะอัตราเร็วคลื่น หมายถึงระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ได้หนึ่งในหนึ่งหน่วยเวลา สัญลักษณ์ ใช้สัญลักษณ์ วี มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ชนิดคลื่น คลื่นตามยาว เป็นคลื่นที่อนุภาคของคลื่นตัวกลางแนวเดียวกับการเคลื่อนที่ของคลื่น คลื่นตามขวาง เป็นคลื่นที่อนุภาคของตัวกลางสั่นในแนวตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่น พฤติกรรมของคลื่น หนึ่ง การสะท้อนของคลื่น การสะท้อนของคลื่นเกิดจากเคลื่อนที่กระทบสิ่งกีดขวาง และคลื่นที่กลับมาในตัวกลางเดิมมีการสะท้อนของคลื่น สอง การหักเหของคลื่น เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในตัวกลางที่เปลี่ยนไปจากเดิม V และแลมบ์ดาจะทำให้ทิศทางเคลื่อนที่เบี่ยงเบนไปจากแนวเดิม สาม การแทรกสอดของคลื่น เมื่อคลื่นต่อเนื่องจากแหล่งกำเนิดคลื่นของสองแหล่งเดินทางมาพบกันจะเกิดการซ้อนกันของคลื่น จุดแอมพลิจูดมากสุดเรียกว่าปฏิบัพ แอมพลิจูดต่ำสุดหรือเป็นศูนย์เรียกว่าบัพ สี่ การเลี้ยวเบนของคลื่น ถ้าคลื่นเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวาง คลื่นส่วนที่กระทบสิ่งกีดขวางจะสะท้อนกลับส่วนคลื่นที่ผ่านไปจากสิ่งกีดขวางจะไปจนถึงด้านหลังของสิ่งกีดขวาง ความถี่ธรรมชาติและการสั่นพ้อง ความถี่ธรรมชาติ ความถี่ธรรมชาติเป็นการแกว่งอย่างอิสระของวัตถุ เช่น การสั่นของมวลสปริง การสั่นพ้อง การสั่นพ้องคือระบบการสั่นที่มีแอมพลิจูดเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันมีความถี่ค่าหนึ่ง กล่าวคือการสั่นพ้องจะเกิดขึ้นเมื่อระบบได้รับแรงกระทำภายนอกซึ่งมีความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติและทำให้แอมพลิจูดของการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น
บทที่ห้า เสียง ห้าจุดหนึ่ง พฤติกรรมของเสียง หนึ่ง การสะท้อนของเสียง เสียงมีสมบัติการสะท้อนโดยเป็นไปตามกฎการสะท้อน คือ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน โดยรังสีตกกระทบและรังสีสะท้อนต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน การเคลื่อนที่ของเสียงไปกระทบสิ่งกีดขวางส่งผลให้เกิดการสะท้อนกลับของเสียงที่เรียกว่าเสียงสะท้อน สอง การหักเหของเสียง เกิดจากคลื่นเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปสู่ตัวกลางหนึ่ง โดยมีความเร็วเปลี่ยนไปแต่ความถี่คงตัว อุณหภูมิที่เปลี่ยนทำให้ความเร็วของเสียงในอากาศเปลี่ยนไปและขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของตัวกลาง สาม การเลี้ยวเบนของเสียง เสียงคือปรากฏการณ์ที่เสียงอ้อมสิ่งกีดขวางหรือลอดผ่านช่องเปิดเดี่ยวเลี้ยวเบนผ่านแยกบนท้องถนน หรือผ่านช่องหน้าต่าง ช่องประตู เสียงจะเลี้ยวเบนได้ดีเมื่อความกว้างของช่องเปิดเท่ากับความยาวคลื่นเสียงนั้น ดังนั้นในชีวิตประจำวันพบว่าเสียงที่มีความถี่ต่ำจะเลี้ยวเบนผ่านช่องเปิดต่างๆได้ดีกว่าเสียงที่ความถี่สูง สี่ การรวมกันของคลื่นเสียง เมื่อนำเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่เป็นแหล่งกำเนิดอาพันธ์สองแหล่งมารวมกัน เสียงจะเกิดการแทรกสอดเช่นเดียวกันกับคลื่นผิวน้ำ สอง ห้าจุดสอง การได้ยินเสียง หนึ่ง ความเข้มเสียงและระดับเสียง เสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียง และในการทำให้วัตถุสั่นนั้นจะต้องใช้พลังงานแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งพลังงานจะถูกถ่ายโอนผ่านโมเลกุลของอากาศต่อกันไปถึงผู้ฟัง ระดับความเข้มของเสียง มีหน่วยเรียกว่าเบล แต่เนื่องจากเบลเป็นหน่วยที่ใหญ่เกินไปไม่สามารถบอกความละเอียดที่จะบอกเป็นค่าความดังได้ จึงแบ่งเป็นหน่วยย่อยลงไปอีก เรียกว่าเดซิเบล สอง ความถี่เสียง ความถี่มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ สาม ผลของความถี่และระดับระดับเสียงที่มีผลต่อการได้ยินเสียง มนุษย์ปกติจะได้ยินในพิสัยความถี่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ เสียงที่มีความถี่ต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์ เรียกว่าอินฟราซาวด์ เสียงที่มีความถี่สูงกว่า สองหมื่น เฮิรตซ์ เรียกว่าอัลตราซาวด์ สาม ปรากฏการณ์อื่นๆของเสียง หนึ่ง การได้ยินเสียงสะท้อนกลับ เสียงที่สะท้อนกลับมาสู่หูช้ากว่าเสียงที่ตะโกนออกไปเกิน หนึ่ง วินาที หูจึงจะสามารถแยกเสียงที่ตะโกนกับเสียงที่สะท้อนกลับมาได้ การสะท้อนคลื่นจะเกิดขึ้นได้เมื่อวัตถุหรือสิ่งกีดขวางมีขนาดโตกว่าความยาวคลื่นที่ตกกระทบ สอง การสั่นพ้องของเสียง การที่ทำให้อากาศที่อยู่ในกล่องหรือในท่อสั่นด้วยความถี่ธรรมชาติ อากาศก็จะสั่นด้วยแอมพลิจูดมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดเสียงดังมากขึ้นกว่าปกติ สาม บีทส์ เกิดขึ้นเมื่อแสงเสียงจากแหล่งกำเนิดสองแหล่งที่มีความถี่ต่างกันเล็กน้อย เคลื่อนที่ผ่านตัวกลางเดียวกันในเวลาและทิศเดียวกัน สี่ ปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ เกิดจากการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างแหล่งกำเนิดเสียงหรือผู้ฟัง ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงที่มีความถี่ไม่เท่ากับความถี่เสียงที่แหล่งกำเนิดเสียงให้ออกมา สี่ ด้านประโยชน์ หนึ่ง ด้านการแพทย์ ใช้คลื่นเหนือเสียงหรืออัลตราซาวด์ตรวจดูอวัยวะภายในร่างกายผู้ป่วยด้วยความถี่ หนึ่งถึงสิบ เมกะเฮิรตซ์ ความยาวคลื่น หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ใช้ในการรักษาโดยเสียงที่มีความเข้ม สิบ ล้านวัตต์ต่อตารางเมตร มาทำลายเนื้อเยื่อที่ไม่ต้องการ ใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ สอง ด้านวิศวกรรมและอุตสาหกรรม ใช้คลื่นเหนือเสียงตรวจหารอยร้าวของเนื้อโลหะหรือแก้ว ใช้คลื่นเหนือเสียงใช้วัดความหนาของโลหะที่ผิวหน้าของอีกด้านหนึ่งที่เราไม่สามารถเข้าถึง ใช้คลื่นเสียงทำให้เกิดการเดือดเย็น เป็นปรากฏการณ์ที่คลื่นเหนือเสียงทำให้เกิดโพรงที่ว่างเล็กๆจำนวนมากในของเหลว ใช้คลื่นเหนือเสียงทำความสะอาดผิวโลหะ ใช้คลื่นเหนือเสียงติดต่อสื่อสาร ใช้คลื่นเหนือเสียงเชื่อม เช่น อลูมิเนียม สาม ด้านธรณีวิทยา ใช้คลื่นที่เกิดจากการระเบิดสำรวจน้ำมันปิโตรเลียมหรือชั้นดิน หิน ใต้ผิวโลก สี่ ด้านประมง ใช้เครื่องโซน่าร์ส่งคลื่นเสียงหาฝูงปลา
บทที่หก แสงสี การมองเห็นสีของวัตถุ เมื่อแสงขาวตกกระทบวัตถุทึบแสง วัตถุนั้นจะดูดกลืนแสงสีที่อยู่ในแสงขาวนั้น ซึ่งปริมาณการดูดกลืนไม่เท่ากัน ส่วนแสงที่เหลือจากการดูดกลืนจะสะท้อนเข้าสู่ตา ทำให้เรามองเห็นวัตถุที่มีแสงเดียวกับแสงสีสะท้อน ตากับการมองเห็น เกิดจากการที่แสงตกกระทบสิ่งต่างๆ แล้วเกิดการสะท้อนเข้าสู่ตาเราทางเลนส์ตา ผ่านเข้าไปในลูกตา ทำให้เกิดภาพบนเรตินาที่อยู่ด้านหลังของลูกตา แล้วส่งข้อมูลของวัตถุที่มองเห็นผ่านประสาทไปสู่สมอง ตาบอดสี ภาวะความบกพร่องในการมองเห็นสีบางสี สับสนในการแยกสีต่างๆ ว่าสีอะไรเป็นสีอะไร คนที่เป็นตาบอดสีส่วนมาก จะสับสนในการแยกความต่างระหว่างเฉดสีแดงและสีเขียว แผ่นกรองแสงสี เป็นแผ่นวัตถุสีซึ่งยอมให้แสงผ่านสีเดียวทะลุผ่านได้ การผสมแสงสี เมื่อฉายแสงสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีปฐมภูมิ ไปรวมกับฉากขาว การผสมสารสี การที่เราเห็นวัตถุเป็นสีต่างๆ เป็นเพราะวัตถุนั้นมีสารสีดูดกลืนแสงสี บางแสงสี ไว้สะท้อนบางแสงสีออกมาทำให้เราเห็นวัตถุตามสีที่สะท้อนออกมา การผสมสารนี้เราอาจทดลองทำได้โดยใช้สีที่เราใช้ระบายในวิชาวาดเขียน มาทดลองผสมดูในถาดสีผสม การมองเห็นแสงสีของวัตถุภายใต้แสงสีต่างๆ เกิดจากการผสมของแสงสี และวัตถุสีต่างๆจะดูดกลืนหรือสะท้อนแสงสีที่ต่างกัน ทำให้เรามองเห็นวัตถุที่มีสีต่างกันออกไป จากการทดลอง วัตถุสีแดงจะดูดกลืนแสงสีเขียวและแสงสีน้ำเงิน แต่จะสะท้อนแสงสีแดง การนำไปใช้ประโยชน์ของสีและแสง หนึ่ง เครื่องอุปโภคสิ่งของเครื่องใช้ เช่นสีผสมอาหาร สีย้อม สีทาบ้าน ด้านสิ่งพิมพ์ จอแสดงผลสี เป็นระบบสี อาร์ จี บี ใช้ในการจราจร
ส่วนประกอบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ประกอบด้วยสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่มีการสั่นในแนวตั้งฉากกัน และอยู่บนระนาบตั้งฉากกับทิศทางเคลื่อนที่ของคลื่น การทำงานของอุปกรณ์ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หนึ่ง ควบคุมระยะไกล หลักการทำงานของเครื่องควบคุมระยะไกล คือการใช้รังสีอินฟราเรดและคลื่นวิทยุ เครื่องถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หลักการทำงานของเครื่องถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ คือการใช้รังสี เอ็กซ์ เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องของแม่เหล็ก หลักการทำงานของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องของแม่เหล็ก คือ การใช้ช่วงคลื่นวิทยุควบคู่กับสนามแม่เหล็ก การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นวิทยุ เริ่มจากคลื่นเสียงแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า จากนั้นสัญญาณไฟฟ้าไปผสมกับคลื่นวิทยุ แล้วส่งออกไปสายอากาศ เพื่อกระจายออกไปจากสถานีวิทยุ เครื่องรับวิทยุจะแยกคลื่นวิทยุออกจากนั้นสัญญาณไฟฟ้าจะถูกแปลงเป็นเสียง การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นไมโครเวฟ วิธีที่นิยมใช้กันมากที่สุดคือการสื่อสารในระดับสายตา ใช้การสื่อสารข้อมูลข่าวสารในปริมาณมากๆ เส้นทางการสื่อสารข้อมูลนี้จะประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร และไม่มีสิ่งกีดขวาง แต่ถ้าต้องการสื่อสารในระยะไกลกว่านี้ จะต้องมีสัญญาณทวนสัญญาณเพื่อให้รับสัญญาณและทำการขยายแล้วส่งสัญญาณต่อไป จนถึงปลายทางได้ การสื่อสารโดยอาศัยแสง การสื่อสารด้วยแสง คือการสื่อสารจากระยะไกล โดยใช้แสงในการส่งข้อมูล จะสามารถดำเนินการทางสายตาหรือการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สัญญาณแอนะล็อกและสัญญาณดิจิทัล สัญญาณแอนะล็อกหมายถึงสัญญาณข้อมูลแบบต่อเนื่อง มีขนาดของสัญญาณไม่คงที่ มีการเปลี่ยนแปลงขนาดของสัญญาณแบบค่อยเป็นค่อยไป มีลักษณะเป็นเส้นโค้งต่อเนื่องกัน โดยการส่งสัญญาณแบบอนาล็อกจะถูกรบกวนให้มีการแปลความผิดความหมายผิดได้ง่าย เช่น สัญญาณเสียงจากโทรศัพท์ สัญญาณดิจิทัล คือสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่อง ที่มีขนาดแน่นอน ซึ่งขนาดดังกล่าวอาจจะกระโดดไปมาระหว่างค่าสองค่า คือสัญญาณระดับสูงสุด และสัญญาณระดับต่ำสุด ซึ่งสัญญาณดิจิทัลเป็นสัญญาณที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการทำงานและติดต่อสื่อสารเป็นค่าของเลขสองตัว โดยปกติมักแทนด้วยระบบแรงดันที่แสดงค่าเป็น ศูนย์ และ หนึ่ง หรืออาจจะมีหลายสถานะ ซึ่งจะกล่าวถึงในระบบสื่อสารดิจิทัลมีค่าตั้งว่า เทรชโฮลด์ เป็นค่าบอกสถานะ ค่าสูงเกินค่ามาตรฐานหนึ่ง ถ้าต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้จะเป็นศูนย์ ซึ่งมีข้อดีในการทำให้เกิดความผิดพลาดน้อยลง